บทบรรยายธรรมะ อริยสงฆ์ คำว่าสงฆ์เป็นคำที่คนทั่วไปคุ้นเคย แต่ความหมายแท้จริงของคำว่าอริยสงฆ์นั้น ลึกซึ้งกว่าที่หลายคนเข้าใจ พระสงฆ์ในทางโลก หมายถึงหมู่ภิกษุผู้ครองผ้าเหลือง ผู้สละเรือนออกบวชเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ แต่ในทางธรรม สงฆ์มีสองใน ในหนึ่งคือ สมมุติสงฆ์ คือหมู่ผู้ครองเพศบรรพชิตตามพระธรรมวินัย และอีกในหนึ่งคือ อริยสงฆ์ คือหมู่ผู้ประเสริฐ ผู้ที่บรรลุมรรคผลตามลำดับขั้น ทำกิเลสให้เบาบาง หรือดับสิ้นในระดับที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไป อริยสงฆ์จึงเป็นผู้ที่ชนะใจตนเอง เอาชนะกิเลสในระดับต่างๆ และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความบริสุทธิ์แห่งจิตใจ มีศีล มีสมาธิ มีปัญญาเป็นกำลัง หล่อเลี้ยงให้ชีวิตงดงาม เมื่อเรากล่าวถึงอริยสงฆ์ เรากำลังกล่าวถึงบุคคลที่มีความประเสริฐจากภายใน ไม่ใช่ความประเสริฐที่เกิดจากตำแหน่ง หรือความเคารพยกย่องภายนอก แต่เป็นความประเสริฐที่เกิดจากการขัดเกลาจิตใจอย่างลึกซึ้ง เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นความดับทุกข์ และเห็นหนทางดับทุกข์จริงๆ ไม่ใช่เพียงเรียนรู้ด้วยการท่องจำ หากแต่สัมผัสความจริงของชีวิต ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างจริงใจ อริยสงฆ์ทั้งหลายมิได้เกิดจากบุญวาสนาอย่างเดียว แต่เกิดจากความเพียร ความตั้งใจจริง และความศรัทธาที่มั่นคงในการเดินตามทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ มรรคมีองค์แปดจึงเป็นเส้นทางประจำใจของอริยสงฆ์ เป็นแนวทางให้ผู้ปฏิบัติเห็นความจริงของกายและจิตตามความเป็นจริง จนเกิดความปล่อยวางจากการยึดมั่นถือมั่นทั้งหลาย หากมองด้วยสายตาแห่งปัญญา จะพบว่าอริยสงฆ์ไม่จำกัดเพียงภิกษุ หากแต่รวมถึงผู้หญิงผู้ชาย ฆราวาสผู้ครองเรือน หรือใครก็ตามที่ดำเนินตามวิถีแห่งธรรม จนจิตใจบริสุทธิ์ตามระดับแห่งการบรรลุธรรม ผู้ที่เป็นโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี หรืออรหันต์ ล้วนจัดอยู่ในหมู่ของอริยสงฆ์ทั้งสิ้น แม้บางท่านมิได้ประกาศตน มิได้แสดงอาการว่าเป็นผู้ประเสริฐ แต่ความสงบ ความเย็น ความเบาของจิตที่ปรากฏจากใจของผู้บรรลุธรรม ย่อมเป็นเครื่องบ่งบอกด้วยตัวเอง ผู้มีบุญได้พบเห็นเพียงครั้งเดียว ก็อาจซาบซึ้งจนเกิดศรัทธาอย่างไม่มีเงื่อนไข ธรรมชาติของอริยสงฆ์เป็นเช่นนี้เอง คือไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องแสดงตนให้โลกรู้ แต่ความงามของจิตที่บริสุทธิ์ย่อมแผ่ซ่านออกมาให้ผู้มีปัญญารับรู้ได้โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆ จิตที่ละความโลภ ความโกรธ ความหลงลงได้ ย่อมมีแสงสว่างอินภายใน อันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยใจของผู้เข้าใกล้ เช่นเดียวกับผู้เข้าใกล้กองไฟย่อมรู้สึกถึงความร้อน แม้ไม่เห็นไฟโดยตรงก็ตาม ผู้เข้าใกล้อริยสงฆ์จึงรู้สึกได้ถึงความสงบ ความเย็น ความปลอดภัยและความเมตตา แม้ท่านจะนั่งอยู่อย่างเงียบๆไม่เอ่ยวาจาสักคำเดียวก็ตาม นั่นคือพลังแห่งผู้ประเสริฐผู้มีธรรมเต็มหัวใจ อริยสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญเพราะเป็นผู้ควรแก่การบูชา ควรแก่การนอบน้อมและควรแก่การทำบุญด้วย ด้วยเหตุว่าท่านเป็นผู้ไม่มีการหลอกลวง ไม่มีตัณหาแอบแฝง ไม่มีความปรารถนาลาภยศสรรเสริญ มนุษย์จึงศรัทธาอย่างจริงใจเพราะสิ่งที่ท่านให้คือธรรมที่บริสุทธิ์ไม่ใช่สิ่งแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แต่เป็นความหวังดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยแท้ เมื่อเราพิจารณาอริยสงฆ์อย่างลึกซึ้ง เราจะเห็นความงามภายในที่เกิดจากการรู้จักกายรู้จักจิต รู้จักสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริง เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราจิตนี้ไม่ใช่เราความคิดอารมณ์ทั้งหมดก็ไม่ใช่เรา สิ่งทั้งหลายล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัยเมื่อเหตุปัจจัยพร้อมก็เกิด เมื่อหมดเหตุปัจจัยก็ดับ ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของเรา อริยสงฆ์เห็นเช่นนี้ด้วยปัญญาตรง ไม่ใช่เพียงเข้าใจด้วยการฟังหรือการคิด แต่รู้ด้วยจิตที่ประจักษ์ต่อความจริง จึงไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ไม่แบกโลกไว้บนบ่าเหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ยังหลงอยู่ในความคิดปรุงแต่ง พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา และผู้ใดเห็นอริยสงฆ์ผู้นั้นเห็นธรรม หมายความว่าผู้ที่เห็นจิตอันบริสุทธิ์ของอริยสงฆ์ เห็นการดำเนินชีวิตที่เป็นธรรม เห็นความสงบในภายในของผู้ประพฤติธรรม ย่อมได้เห็นแนวทางแห่งพระพุทธองค์อย่างแท้จริง เพราะอริยสงฆ์เป็นผู้สืบทอดทางธรรมด้วยหัวใจ ไม่ใช่ผู้สืบทอดด้วยตำรับตำราเพียงอย่างเดียว อริยสงฆ์เป็นเครื่องยืนยันว่าการพ้นทุกข์เป็นสิ่งที่ทำได้จริง ไม่ใช่เพียงแนวคิด ไม่ใช่เพียงอุดมคติและไม่ใช่เพียงคำปลอบใจ แต่เป็นความจริงที่สัมผัสได้ เป็นภาวะที่มนุษย์ผู้พยายามย่อมเข้าถึงได้ไม่ว่าคนนั้นจะเกิดในสถานะใดหน้าที่ใดชาติตระกูลใดหากตั้งใจทำความดีรักษาศีลฝึกสมาธิและอบรมปัญญาก็ย่อมเข้าใกล้หมู่ผู้ประเสริฐได้เช่นกัน หลายคนอาจคิดว่าอริยสงฆ์อยู่ไกลเป็นสิ่งสูงส่งเกินเอื้อม เป็นผู้ที่มีบารมีสะสมมาแต่ปางก่อน จนคนธรรมดายากที่จะเข้าถึง แต่ความจริงคือหนทางสู่การเป็นอริยสงฆ์เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นจากการรู้จักใจของตนเองเริ่มต้นจากการสังเกตความคิดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจากการรู้เท่าทันอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาเช่นความโกรธความดีใจความเสียใจความริษยาความอยากได้อยากมีหรือความห่วงกังวลทั้งหลาย หากเรามีสติรู้ทันแม้เพียงเสี้ยววินาที นั่นก็เป็นการเดินบนทางแห่งอริยะขั้นแรกแล้ว อริยสงฆ์เป็นผู้ที่เรียนรู้จากความจริงของชีวิต ไม่หนีความจริง ไม่แต่งเติม ไม่ปกปิด แต่ดูทุกอย่างตามที่มันเป็น สิ่งนี้ทำให้ท่านมีความสงบเย็นในใจ ไม่หวั่นไหวต่อคำชม คำตำหนิ ไม่เศร้าเมื่อสิ่งที่รักต้องจากไป ไม่ดีใจจนเกินเหตุเมื่อได้รับสิ่งที่ปรารถนา เพราะเห็นว่าทุกสิ่งเป็นของชั่วคราว เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง และเป็นอนัตตา จึงวางใจได้ถูกต้อง ไม่ยึดโยงอะไรไว้กับตนเอง ความสุขของอริยสงฆ์ไม่ใช่ความสุขที่ต้องไปแสวงหาภายนอก ไม่ใช่ความสุขที่ต้องพึ่งวัตถุหรือการยกย่อง แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง เป็นสุขของจิตที่เบาจากภาระ เป็นสุขจากการไม่มีความเร่าร้อนในใจ เป็นความเย็นจากการดับไฟของกิเลสลงได้ แม้ยังไม่ดับสนิทในขั้นสูงสุด แต่ดับลงได้ตามลำดับแห่งการปฏิบัติ อริยสงฆ์จึงเป็นดั่งประทีปสองทาง ให้คนทั่วไปเห็นว่า หนทางสู่ความสงบไม่ใช่เรื่องพูดเล่น หากแต่เป็นเส้นทางที่เดินได้จริง ผู้ใดเดินย่อมถึง ผู้ใดไม่เดินย่อมไม่ถึง ธรรมะเป็นของกลาง เป็นของที่ใครทำก็ได้ผลตามนั้น ไม่แบ่งแยก ไม่เลือกคน ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกชาติ ไม่เลือกฐานะ แต่เลือกเฉพาะผู้มีความเพียร มีสติ และมีศรัทธาเท่านั้น การบูชาอริยสงฆ์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการกราบไหว้ด้วยกาย แต่คือการกราบไหว้ด้วยใจ ด้วยการทำตามคำสอนของท่าน การเดินตามรอยของผู้ประเสริฐ ย่อมนำเราไปสู่ความสงบเช่นเดียวกับท่าน ทั้งนี้การปฏิบัติไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โต แต่เริ่มจากการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม และการทำใจให้ผ่องใส ตามคำสอนสามประการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่โบราณ ทุกครั้งที่เราละความชั่วได้แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือการเข้าใกล้อริยสงฆ์ ทุกครั้งที่เราทำโน้นทำนี้ด้วยสติ นั่นคือการเข้าใกล้ผู้ประเสริฐ ทุกครั้งที่เรารู้เท่าทันจิต ไม่ไหลตามอารมณ์ นั่นคือการเดินตามเส้นทางแห่งอริยะ แม้เดินช้าแต่เดินมั่นคง ดีกว่าวิ่งเร็วโดยไม่รู้ทิศทาง อริยสงฆ์จึงเป็นแบบอย่างของผู้ที่รู้จักตนเองอย่างถ่องแท้ รู้จักกิเลสของตนเองจนกำจัดได้ รู้จักจิตของตนเองจนขัดเกลาได้ รู้จักธรรมจนเข้าถึงได้อย่างลึกซึ้ง ในขณะเดียวกัน ท่านก็ไม่ดูหมิ่นผู้ยังเดินตามหลัง เพราะทราบดีว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะเข้าถึงธรรมได้ตามกำลังของตน และการดึงคนอื่นให้เดินตามทางแห่งธรรม จึงเป็นเมตตาธรรมที่อริยสงฆ์กระทำโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะอยากได้ชื่อเสียง แต่เพราะอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เช่นเดียวกับท่าน แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความแข่งขัน ความเหน็ดเหนื่อยและความสับสน แต่ผู้ที่เห็นอริยสงฆ์แม้เพียงลางๆ ก็จะรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีแสงสว่างอยู่ แสงแห่งธรรมที่ไม่ดับง่ายๆ แสงแห่งผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ส่องทางให้ผู้คนเห็นว่าชีวิตนี้ยังมีคุณค่า ยังมีทางออกจากความทุกข์ และยังมีความงามที่อยู่เหนือความแปรปรวนของโลก ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงอริยสงฆ์ อย่าเพียงคิดถึงท่านที่อยู่ไกลตัว แต่ให้มองเข้าไปในใจของเราเองว่า เราจะก้าวสู่ทางแห่งอริยะได้อย่างไรในวันนี้ อาจไม่ต้องบรรลุธรรมในทันที แต่เพียงรู้จักใจตนเองก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้ว อริยสงฆ์ไม่ได้อยู่บนฟ้า ไม่ได้อยู่บนเขา ไม่ได้อยู่เฉพาะในวัดใหญ่เท่านั้น แต่อยู่ในใจของผู้ที่ตั้งมั่นในความดีทุกคน ขอให้เรามีศรัทธา มีสติ มีความเพียรและมีปัญญาเป็นแสงนำทาง และขอให้การบูชาอริยสงฆ์ด้วยการปฏิบัติจริง เป็นกำลังให้ชีวิตเราค่อยๆละความชั่ว ทำความดี และทำใจให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น จนวันหนึ่ง แม้เรายังไม่เป็นอริยสงฆ์ แต่ทางแห่งอริยสงฆ์ได้เกิดขึ้นในใจเราแล้ว